สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ชิดชนกนะคะ กับรายการ JAISAMARN Talk ค่ะ รายการ talk สบายๆ ที่จะช่วยให้คุณค้นพบ และเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะสำหรับใน EP นี้ค่ะ เราก็ยังพูดคุยกันเกี่ยวกับเทศกาลนะคะ หลายๆ เทศกาลสำหรับคริสเตียนอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีอยู่เทศกาลหนึ่งนะคะ ที่ใหม่เคยเปิดพระคัมภีร์แล้วก็อ่าน แล้วก็เห็นว่ามันมีเทศกาลนี้อยู่นะคะ ก็คือเทศกาลปัสกาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเทศกาลนี้ว่าเทศกาลนี้คืออะไร แล้วก็เขามีพิธีการเฉลิมฉลองกันอย่างไรนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมาให้คำตอบและก็ความกระจ่างกับเราจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากศิษยาภิบาลอาวุโสของเราค่ะ อาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ขาคำว่าปัสกามันหมายถึงอะไรคะ
หมายถึงผ่านเลยไป นะภาษาอังกฤษคือ pass over นะผ่านเลยไป
แล้ว เทศกาลปัสกาเขาเป็นเทศกาลเกี่ยวกับอะไรคะ
มันเป็นเทศกาลที่พระเจ้าสั่งให้คนยิวเนี่ย ระลึกถึงนะครับ แล้วก็จัดพิธีปัสกานี้ขึ้นมาทุกปี นะครับ คือคนยิวเนี่ยเขาจะมีปฏิทินอยู่2ชุด
ค่ะ
ปฏิทินศาสนา นะครับ จะเริ่ม เดือนที่1เนี่ยแต่เขาจะนับแบบจันทรคตินะ เดือนที่1เขาเนี่ยอยู่ระหว่างกลางเดือนมีนาถึงกลางเดือนเมษา นี่เดือนที่1แล้วก็เทศกาลปัสกาเนี่ยจะจัดขึ้นในเดือนที่1
เหมือนเป็นปีใหม่อย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นปีใหม่ของปฏิทิน
ทางศาสนา
ของยิวปฏิทินศาสนาแต่มันไม่ใช่เป็นวันที่1ของเดือนที่1นะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
วันที่14ของเดือนที่1
โอ้
นะมันอาจจะ <laughs> นั่นอยู่แล้วก็มันเป็นวันแรก ที่ซ้อนกับเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ
อ๋ออันนี้รู้จักค่ะ
ขนมปังไร้เชื้อนี่จะจัด7วัน
ค่ะ
แต่ว่า ปัสกานี่จะเป็นวันที่1ใน7วันนั้น
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็ อันเนี้ย ทำครั้งแรก ในขณะที่เขายังเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ คือมันเกิดขึ้นเพราะว่าพระเจ้าได้ส่งภัยพิบัติมา เหนืออียิปต์10อย่างด้วยกัน นะครับเพื่อให้ฟาโรห์เนี่ยยอมปล่อยพวกอิสราเอลออกไป ฟาโรห์ก็ใจแข็งกระด้างมาไม่ยอมปล่อยพอโดนอันที่10เนี่ย ก็คือพระเจ้าส่งเพชฌฆาตมา แล้วก็ทำลาย ลูกหัวปีในทุกครอบครัว ของชาวอียิปต์รวมทั้งสัตว์หัวปี ในทุกๆบ้าน แต่ว่าพระเจ้าสั่งโมเสสว่าบ้านคนยิวเนี่ย ให้ฆ่าแกะ และเอาเลือดแกะเนี่ยมาทาที่วงกบประตู แล้วทูต มรณะเนี่ยเมื่อเห็นเลือดที่วงกบก็จะผ่านเลยไปไม่เข้าไปแล้วคนบ้านนั้นก็จะไม่มีใครเสียชีวิต อันนี้คือที่มาของ
ปัสกา
ปัสกา
อืม
แล้ว หลังจากนั้นอิสราเอลก็ออกจากอียิปต์แล้วพระเจ้าก็สั่งเลยว่าทุกปีให้ทำ เทศกาลนี้เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์นั้นแหละ
อืมในวันนั้น
ที่ในวันนั้นที่เขาปลดปล่อยเพราะว่าหลังจากคืนนั้นแล้วพอประมาณสักตีสี่เนี่ย
อืม
เขาก็ออกเดินทาง จากอียิปต์เลยเพราะเวลาเขากิน ปัสกาเนี่ยเขาจะต้องกินแกะไง ไอ้แกะที่เอาเลือดมาทาเนี่ยแกะนั้นจะต้องเอาไปย่าง ต้องย่างทั้งตัวนะห้ามไม่ให้กระดูกหักเลย แล้วก็ต้องรีบกินและขณะที่กินเนี่ย จะมีขนมปังไร้เชื้อแล้วก็มีผักขม นะฮะแล้วก็เขาต้องแต่งตัวให้พร้อม
สำหรับการเดินทางเหรอคะ
สำหรับการเดินทาง
อ๋อ
พอกินเสร็จหลังจากนั้นปุ๊บก็ประมาณเนี่ยเลยเที่ยงคืนประมาณตีสามตีสี่ปุ๊บเขาออกเดินทาง
อืม
นี่คือที่มา
แล้วพอเขาทำสมมติในวันนั้นที่เขาเอาแกะทาประตูใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วในวันต่อๆมาที่มีการทำเพื่อระลึกถึงวันเนี้ยค่ะเขายังมีการเอาเลือดแกะทาประตูอยู่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังทำอยู่เหรอคะ
ยังทำอยู่เขาจะต้องเตรียมแกะเขาเรียกว่าแกะปัสคาแล้วเขาก็ยังทำอยู่ ทุก ในเทศกาลนี้ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็คือเป็นบริบทของที่มาที่ไปซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์เดิมใช่ไหมคะทีนี้ในพระคัมภีร์ใหม่นะคะก็มีการพูดถึง
ใช่ครับ
วันปัสกาด้วยเหมือนกันซึ่งอันนี้ใหม่เห็นในพระคัมภีร์ที่มีกล่าวถึงว่า สำหรับพระเยซูคริสต์นะคะในคืนก่อนที่พระองค์จะถูกทรยศนั้นนะคะพระองค์ก็ได้ทรงร่วมรับประทานปัสกากับเหล่าสาวกด้วยซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นี้ค่ะทั้งในตอนแรกพระคัมภีร์เดิมกับพระคัมภีร์ใหม่ตอนนี้มันเหมือนหรือว่ามันต่างกันยังไงบ้างอะคะอาจารย์
มันเหมือนกันนะครับเพราะว่าพระเยซูก็เป็นยิวนะสาวกก็เป็นยิวเพราะฉะนั้น เทศกาลนี้ คนยิวก็จะ ถือเทศกาลนี้นะครับเพื่อระลึกถึงตามบัญญัติของโมเสสนะครับเพราะฉะนั้นก็เกี่ยวโยงกันใช่
อืมแล้วในความหมาย มันเหมือนแบบต่างกันยังไงบ้างไหมคะเหมือนทำไมพระเยซูถึงต้องแบบเลือกที่จะทานปัสกาก่อนที่ในวันรุ่งขึ้นจะโดนทรยศอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผมคิดว่า มันเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้านะครับจริงๆแล้ว ปัสคาเนี่ยมันเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นจริงในอียิปต์อย่างที่บอกเนี่ยแต่มันเป็นภาพเล็งถึงสิ่งที่จะตามมาที่จะทำให้ความหมายของปัสคาในสำเร็จ เหมือนกับยอห์นผู้ให้บัพติศมาชี้ไปที่พระเยซูบอกว่าจงดูแกะปัสคาของพระเจ้าคือพระเยซูในมันเป็นแกะปัสคาตัวนั้นที่จะต้อง
มาเป็นแก่
สละชีวิตแล้วเลือดของพระองค์จะต้องไหลออก
อืม
เพื่อชำระบาป อันทุกคนที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าก็เหมือนกับ เลือดของพระเยซูคริสต์ก็ได้ทาบบนชีวิตของคนคนนั้นเพราะความตายเพชฌฆาตก็จะผ่านไป
ก็จะผ่านไป pass over ไป
pass over ไปเขาก็จะปลอดภัยเขาจะรอดจากการพิพากษา
อ๋อ
จากความพินาศนี่คือความหมายเพราะฉะนั้น พอทำปัสกาเสร็จซึ่งเป็นสัญลักษณ์เล็งถึง ความหมายของพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ต่อด้วยพิธีมหาสนิท
อ่า
ที่ห้องชั้นบน
ซึ่งพิธีมหาสนิทนี้เราเคยมี EP ไปแล้วพี่น้องค่ะไปเปิดดูได้เลยนะคะ
ซึ่งพิธีมหาสนิทเนี่ยมันจะเล็งถึงพระคริสต์ ที่เป็นแกะปัสกาเนี่ยต้องมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระกายของพระองค์แตกหักพระโลหิตของพระองค์ไหลออกเพราะฉะนั้น ความหมายของปัสกาเนี่ยมาสำเร็จ ในพิธีมหาสนิทที่เล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้ามันเลยเชื่อมกันอยู่
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วก็ทีเนี้ยค่ะในพิธีมหาสนิทใช่ไหมคะ เราเคยพูดกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องว่าแบบไวน์ก็คือสื่อถึงพระโลหิตของพระเยซู
พระโลหิต
แต่ทีเนี้ยค่ะขนมปังไร้เชื้อที่เขาใช้สำหรับในพิธีมหาสนิทนี้ด้วยค่ะ ทำไมต้องเป็นขนมปังไร้เชื้อด้วยคะอาจารย์
คือ มันเกี่ยวเนื่องกันเนื่องจากว่าขนมปังที่ใช้ในช่วงเทศกาลปัสกาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเทศกาลปัสกาเป็นวันแรกของเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อซึ่งมันมี7วัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตามบัญญัติโมเสสเนี่ยในระหว่าง7วันเนี่ยห้ามมีขนมปังที่มีเชื้อ เด็ดขาด เพราะฉะนั้น
อืม
จะใช้ขนมปังก็ต้องใช้ขนมปังไร้เชื้อเพราะมันอยู่ในเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ
พอมีอยู่แล้วด้วยอืม
ใช่ ก็มันเล็งถึง ชีวิตที่บริสุทธิ์ไงปราศจากเชื้อบาป ที่พระเจ้าให้กินขนมปังไร้เชื้อเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าชีวิตเขาเนี่ยต้องแยกออกจากบาปนะเขาเป็นประชากรของพระเจ้า
อืมมีความหมายที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้สำหรับเทศกาลเนี้ยค่ะ สำหรับชาวยิวกับคริสเตียนในปัจจุบันเนี้ยค่ะมันมีความเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงคนยิว ที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเขาก็จะถือความหมายทั้งสองความหมายนะครับแต่สำหรับเราที่เป็นไม่ใช่เป็นคนยิวแต่เราเชื่อพระเยซูเนี่ยเราก็ไม่ได้ถือเทศกาลปัสกาอีกแล้ว เพราะเราถือว่านั้นเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงของจริงคือพระเยซูคริสต์เจ้าเราเลยถือพิธีมหาสนิท และไม่ถือเทศกาลปัสกาเพราะเรา มาเอาของจริงเลยนะครับจดจ่อที่ พระเยซูคริสต์เจ้าที่ทนทุกข์และสิ้นพระชนม์เพื่อเราซึ่งเป็นที่มาแห่งความรอด ยกบาปของเราจริงๆ
อืมทีนี้พอพูดถึงพิธีมหาสนิทนะคะที่โบสถ์ของเราก็ทำอยู่ทุกเดือนใช่ไหมคะแล้วก็ที่อื่นๆที่เคยไปก็คือทำทุกๆเดือนเหมือนกันทีนี้ก็เลยสงสัยว่าในแบบวันปัสกาเนี่ยเขาก็คือจะทำทุกปีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสงสัยว่าทำไมพิธีมหาสนิทถึงไม่ทำแบบปีละครั้งอะค่ะทำไมถึงทำเดือนละครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าชื่อบอกอยู่แล้วว่ามหาสนิท
ค่ะ
คือว่าให้สนิทกับพระเยซูให้ระลึกถึงเสมอว่าที่เรา เป็นอยู่ได้ในทุกวันนี้ที่เราได้รับความรอดที่เราได้รับพระคุณพระเจ้าที่เราได้มาเป็นคริสเตียนมาเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยเพราะการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นในคริสตจักรยุคแรกเนี่ยเขาทำทุกวันเลย เพื่อเขาจะไม่ลืมพระคุณของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้า
อย่างนี้นี่เองก็เลยทำทุกเดือนเพื่อมหาสนิท
ครับ ใช่
นั่นเองโอเคค่ะได้รับความกระจ่างมากเลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเทศกาลปัสกาเนี่ยแม้ว่าจะ มีอยู่มานานแล้วตั้งแต่ในยุคพระคัมภีร์เดิมนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ยังเล็งถึงการที่พระเยซูนะคะได้สิ้นพระชนม์เพื่อเราแล้วก็ตัวเราเองที่เป็นผู้เชื่อเนี่ยเราได้รับการไถ่ให้รอดพ้นจากบาปแล้วโดยทางพระเยซูคริสต์นั่นเองค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์มนูญศักดิ์มากๆเลยค่ะที่มาให้ความกระจ่างกับเรานะคะแล้วก็สำหรับพี่น้องนะคะที่มีคำถามมีข้อสงสัยนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าส่งคำถามเข้ามาใน
ครับ
inbox ของเพจคริสตจักร JAISAMARN ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรายการดีๆจากคริสตจักร JAISAMARN ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ